คนหมายเลขห้า เป็นคนที่ โอ้โหขออ่านเลยเนาะ น่าเชื่อถือ หยิ่งทะนงคิดเยอะ มีคู่แข่ง ที่สำคัญ มี คู่ครองที่ดีนะคะโอ้หมายเลขห้าใครที่มีหมายเลขห้านะคะน่าเชื่อถือหยิ่งทะนงคิดเยอะ มีคู่แข่งแล้วก็คู่ครองดีนะคะอ่ะฟังครูจะสรุปหมายเลขห้าให้ฟังหมายเลขห้าจริงๆแล้วอะค่ะเป็นหมายเลขแห่งการที่แบบว่าเหนื่อยทำเยอะได้เยอะเอ่อ ต้องทำอะไรเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็ยกกระแตกกระตอกแกกไม่ได้อย่างเช่นสมมุติคุณอยากขายออนไลน์คุณจะมาซื้อห้าชิ้นสองชิ้นมาขายไม่ได้ คนหมายเลขห้าคือคนต้องคิดใหญ่ คนหมายเลขห้าคือคนต้องเขาจะมีในตัวก็คือแบบ มันมีของเขาอะค่ะความทะนงความทะเยอทะยานการทันคน การคิดเยอะๆคิดไต่ตรองรอบคอบคิดจนเยอะอะค่ะแต่สุดท้ายคนหมายเลขห้าค่ะจะเป็นคนที่ นะคะ มันเป็นด้วยเนื้อนิสัยอะค่ะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้อะค่ะว่า ทำเล็กไม่เป็นสุดท้ายเล็กแค่ไหนก็มาใหญ่อยู่ดีคือเริ่มต้นจากหนึ่งสุดท้ายก็ไปร้อยอยู่ดีเอ้ยวันนี้ว่าจะขายแค่ขนมครกไปไปมามาขนมครกขึ้นห้างเฮ้ยวันนี้ฉันว่าจะขายแค่ขนมอ่าเล็กๆน้อยๆห้าบาทสิบบาทสุดท้ายก็จะเป็นขนมชิ้นละร้อยชิ้นละพันแบบนี้ค่ะคนหมายเลขห้าจะเป็นแบบนั้นเพราะคนหมายเลขห้าค่ะบ่งบอกถึงตัวเลขที่เหนื่อยบ่งบอกถึงตัวเลขที่ทนงยิงทะเยอทะยานคู่แข่งเยอะนะคะเป็นเองเลยไปดูนะคะหมายเลขห้าคุณจะมีคู่แข่งแบบคุณไม่รู้ตัวหรือบางทีคุณก็รู้ตัวว่าคุณอะคู่แข่งเยอะจังเลยแบบนี้ค่ะแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะเอาชนะจะเป็นคนเอาชนะอะค่ะบางทีอาจจะไม่ได้เอาชนะเขาหรอกแต่คุณจะเอาชนะกับทุกสิ่งอะอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะนะคะแต่สำเร็จโอเคนะคนหมายเลขห้าเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจังแต่สำเร็จค่ะเพราะไม่มีคำว่าอาภัพเลยนะคะคนหมายเลขห้า แต่เพียงแต่ว่าเหนื่อยนะคุณลองไปสำรวจชีวิตตัวเองนะคะคุณหมายเลขห้าว่าคุณเหนื่อยหรือเปล่าแล้วคุณทำอะไรเล็กๆอยู่หรือเปล่าถ้าคุณทำอะไรเล็กๆมันจะเหนื่อยถ้าคุณทำอะไรใหญ่ๆคิดการใหญ่มันจะไปของมันเองค่ะแต่ถ้าคุณคิดเล็กมันจะเหนื่อยมากเพราะมันมันมันไม่ตรงนะคะมันไม่ตรงกับเลข ดวงมันต้องพุ่งทะยานแต่ก็ทำเล่นๆหัวหัวอยู่แบบนี้มันเลยไม่ไม่ไปมันเลยเหนื่อยนะคะเพราะคนหมายเลขห้าต้องสำเร็จเท่านั้น คือต้องต้องทะเยอทะยานเท่านั้นนะคะนะคะ